ฝึกอ่านเตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1อ่านออกเสียงคำ บ้านเรือน สั่งสอน ผ้าไหม พูดคุย ก๋วยเตี๋ยว ยิ้มแย้ม ตัดหญ้า รีบร้อน เจ็บป่วย น้ำหวาน กระป๋อง เลี้ยวขวา เยอะแยะ สวมเสื้อ ตุ๊กตา หอยโข่ง ปลาเก๋า แมงมุม รถติด โยกย้าย